โอ้ย เป็ดก็บ่สบาย มื้อนี้ใครแต่ว่าสิมีพนักงานมาเฝ้าสวนใหม่ ดีกรีเพิ่นว่าปัวเป็ดปัวไก่ได้ก็เลยเข้าคาแรคเตอร์ที่จะมาเฮ็ดเวียกอยู่สวนให้ ถ้าเพิ่นอยู่ได้เนี่ย จักไปฮอดไสยังบ่ทันมาอยู่ นัดว่า 8 โมง เดี๋ยวนี้ 10 โมงกว่ายังบ่เห็นมาอยู่ เป็ดตัวนี้มันบ่สบาย สิลองใจเพิ่นให้เพิ่นว่าปัวได้ให้มันหาย ปัวได้ให้มันเซาเนาะ ถ้าเพิ่นจะได้เพิ่นมา นั่น มาแล้ว พนักงานมาใหม่ พนักงานมาใหม่ โอเค มา มา มาร่วมกันนี่ มาร่วมกันนี่ เห็นเพิ่นขี่รถมาแล้วกี้นี่ มา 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 มาเบิ่งเป็ดยังไงนี่
เอา สบายดีพิม
สบายดี สบายดี
สบายดี สบายดี
โอ้ ได้ข่าวว่าสิมาสมัครงานใหม่
แม่น แม่น มาแล้ว
ได้ข่าวหมู่โทรมาว่าเจ้าปัวเป็ดได้
ปัวเป็ดได้ แม่น แม่น แม่น
เบิ่งแยงเป็ดไก่ได้
ได้ หาย ได้ โอ้ย สบาย
หายแบบ
หายแบบ
บ่เป็นไข้
บ่ แบบหายห่วงเลยนะ
หายห่วงเลย
แม่น แม่น แม่น
มีแต่อ้ายสิไปเวียกฝากสวนเด้อ
ฝากสวน
ฝากสวน
ได้ ได้ เบิ่ง เฮาสิดูแล
ปัวมันเนี่ย
ปัวให้หายเลย
เอา มีแต่นั้นเด้อ
ได้ ได้
ปัวก่อน
ได้ ได้ ได้
โอเค
มันสิยากหยังปัวเป็ดพี่น้องเอ้ย ปัวให้หายนี่มันบ่สบาย มันเป็นไข้เป็นหยังนี่ สบาย สบาย หายห่วงโลด ข้อยสิปัวให้เอง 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 ไอ้นี่อันดับหนึ่ง เฮาต้องมีข่านี่ นี่ นี่ ข่านี่ เฮาขาดบ่ได้แท้ๆ เลยนี่ ข่า อันดับหนึ่งเลย อันสอง ไปเนาะ เอา อันตัว ราคาเนี่ย ใบมะเขือพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง ปัวเป็ดหายแล้วนี่ ที่สุดท้ายนี่นะ หายห่วงเลยนี่นะ เป็ด ไอ้เปรมฝากให้ปัวนี่นะ หายคักขนาด หายคักขนาด วิธีรักษาเป็ดนี่ เรียบร้อย หายห่วงเลย เฮ้อ มา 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 มากินปิ้งเป็ด กินต้มเป็ด
โอ้ เป็นตาแซ่บ
ต้มใหม่ๆ เลยได้ หากก็ต้ม
โอ้
นั่ง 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 เอา
ไอ้เปรมอยู่บ่ ไอ้เปรม
เปรมบ่ เราไปเวียกแล้ว เราให้เผาสวน
เออ เอาซะ เอาซะ กิน กิน
กิน กินได้
เอามา
กินก่อน กินก่อน แซ่บบ่ สุดฝีมือเลย
ยอด สุดยอด
ใส่ครบเบิดนี่ สุดฝีมือเลย
ยอด สุดยอด
ใส่ครบเบิดนี่ สุดฝีมือเลย
ยอด สุดยอด
ใส่ครบเบิดนี่ สด สด
มา
มามาอีกแล้วมามามา
มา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 
เปรมอยู่วะ
เราบ่อยู่คอย
เราไปใส่
เราไปเวียก
อ๋อ
คอย
กินเป็นตาแซ่บแท้นี่
โอ้ยมาหาเรากับบ่เห็นมามากินน้ำกันก่อนนั่งนั่งนั่ง
ต้มเป็ด คอยพนักงานใหม่มาเผาสวนให้เรา
ข่อยก็มาสมัครเวียกคือกันนี่แหละมาหาเราบ่เห็น
บอก หาเราบ่เห็น แต่แล้วไปแล้วจะมาแล้วก็มา เป็นไง
แซ่บแซ่บ
ยอด
กินมันอิ่มได้ แซ่บเลย
อ่ะไอ้บัดนี้เขาสิกลับก่อนเด้อ
อ้าวคือว่าวกลับเลย
เอา ตอน สิมาใหม่หาละมามาใหม่
อ้าวโอเคโอเคไปแล้วเจอกัน
ได้ขอบใจ
จัดไปจัดไป โอ้สุดยอดเลยเนาะ
ต้มเป็ดฟรี นะต้มเป็ดฟรีต้มเป็ดฟรี นะต้มเป็ดฟรี ต้มเป็ดฟรี นะ ต้มเป็ดฟรี
ผมเลย มันก็ล้างดีเลยเว้ย